คู่เลิฟ คู่เลิฟตลอนทัวร์
ไปด้วยกันไปไหนไปด้วยเราไปด้วยกัน ทัวร์ทุกครัวเรือนด้านยศตลอนไปทุกทุกมุมเมืองอีสานใต้เหนือขี่ช้างขี่ม้าเครื่องบินขึ้นรถลงเรือเราจะไปให้มันชาชาชาพบกับบ๊อบบี้และภรรยาคงแน่นอนว่าเป็นใครไม่ได้นอกจากพี่หนุ่มแอมสุริวิภากา
คู่เลิฟ คู่เลิฟตลอนทัวร์
ไปด้วยกันไปไหนไปด้วยเราไปด้วยกัน
ร่วมตลอนทัวร์โดย รองเท้าโมโนโบ พัดลมฮาตาริ โลแลนเนทูราทรีทเมนต์
คุณผู้ชมครับคู่แล้ววันนี้นะครับพาเหินฟ้ารับลมหนาวอาจืยอาจืยนั่งเครื่องบินมาลงอุดรธานีนะครับแล้วก็ต่อรถตู้มุ่งหน้าสู่อำเภอสังคมจังหวัดหนองคายเคยมาเปล่าครับจังหวัดที่มีพื้นที่ติดแม่น้ำโขงมากที่สุดในประเทศ
คุณผู้ชมคะสวัสดีค่ะขอต้อนรับสู่รายการคู่เลิฟตลอนทัวร์ มองผ่านเราสองคนไปนะคะแล้วก็ไปเห็นวิวข้างหลังเราบ๊อบบี้ให้คุณผู้ชมดูหนึ่งอิจฉาเราไหมคะ
จริงๆนะครับไม่อยากจะให้พลาดเลยอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายเนี่ยมีทั้งภูเขาและก็แม่น้ำอากาศดีเวอร์ครับ
ถ้าคุณผู้ชมมองไปตรงนั้นเนี่ยจะเป็นอำเภอสังคมค่ะ
อ๋อชื่อน่ารักนะสังคมเพราะว่าอยู่กับเป็นสังคม
ไม่ใช่อู้ตายแล้วแล้ว
สังคมอยู่กันเป็นสังคม
อยู่เป็นสังคมค่ะและอันนี้คือแม่น้ำ
แม่โขงเลยแม่โขง
แม่น้ำ
เทปนี้นะบอกให้ก็จะเป็นเทป masterpiece ของคู่เลิฟตลอนทัวร์
อย่ามัวแต่ชมวิวเพลินนะคู่เลิฟ <laughs> ท่านนายกอบตมารอต้อนรับอยู่ตรงนี้
ท่านนายกมงคลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณทั้งสอง
ท่านนายก
เรานัดท่านนายกไว้จะให้ท่านนายกพาเที่ยวบ๊อบบี้
ที่ท่องเที่ยวของตำบลผาตั้งอำเภอสังคมมีตั้งหลายที่
วันนี้ ครับ
ค่ะ
อันดับแรกก็คือ วัดผาตากเสื้อ
อันนี้ที่เราอยู่ตรงนี้คือผาตากเสื้ออันนู้นเป็นเป็นเป็น
ครับ ครับ
ชุมชน
เอ่ออำเภอสังคม
อำเภอสังคมครับตอนเรายืนอยู่นี่ของประเทศไทยก็คือเหนืออันนี้เป็นเมืองสังทองเมืองสังทองอยู่ตรงข้ามกับเมืองสังคมเป็นเมืองสามหมอกครับที่นี่เป็นเมืองสามหมอก
อ๋อ
มีมีหมอกหนาวหมอกฝนแล้วก็หมอกหมอกร้อน
ค่ะ
มองตรงนี้เลยเหรอ
ครับหมอกมันจะเป็นทะเลหมอก้
เช้าเชาเนี่ยก็จะเป็นทะเลตรงนี้เลย
เช้า หน้าหนาวตรงนี้ที่ที่ผมยืนกับท่านพิธีกรก็คือสี่องศาตอนเช้า
เหมือนมีเกาะตรงกลางนะ
ก็ก็ตรงกลางนั้นก็คือเป็นเป็นเกาะของแม่น้ำโขงเนี่ยนะครับ
ประโยค
ค่ะ
ครับ
เขาเรียกว่าปากตอน
ท่านนายกไอ้ตรงที่มันอยู่ฝั่งลาวอ่ะที่มัน
ตรงดินดินนะใช่ไหม
แดงๆอ่ะอันนั้นเขาทำอะไรตรงนั้น
ครับทำเหมืองเหมืองแร่ทองคำครับ
ทองเลยเหรอ
อ๋อ
ครับทองเพราะว่าสายแร่ทองคำมาจากจังหวัดเลย
จ้ะ
มาผ่านน้ำโสมนายูงมาผ่านอำเภอสังคมแล้วก็ข้ามไป
จ้ะ
จุดชมวิวหน้าตรงนี้นะคุณผู้ชมครับอยู่ในบริเวณวัดผาตากเสื้อซึ่งนอกจากความงามตามธรรมชาติที่เห็นแล้วเนี่ยนะภายในวัดยังมีพระบรมสารีริกธาตุให้เราได้สักการะอีกด้วย ตอนนี้นะครับกำลังมีการสร้างมณฑปเพื่ออัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยไปบรรจุไว้ที่นั่นครับมีโอกาสก็แวะไปทำบุญสร้างกุศลกันนะคุณผู้ชม
แบบใช่ไหมคะ
ครับแอบครับ เพราะว่าทำทำบุญก็ต้องลงชื่อไว้เพราะชื่อของเราจะอยู่ในมณฑปนั้นเลย
จากวัดผาตากเสื้อนะครับท่านนายกบอกว่าเดี๋ยวจะพาคู่เลิฟมาชมน้ำตกธารทองสักหน่อยน้ำตกนี้นะครับไหลลงสู่แม่น้ำโขง
อันนี้หนูเดินไปที่เลยนะท่านนายกนะ
ไปทางนี้นะ
โอ้โหคล้ายๆคล้ายๆ
ครับครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลย
คล้ายๆเล่นกายกรรมเลยนะเนี่ยเดี๋ยวไปดูนะเดี๋ยวป้าจะตกให้ดูนะ
<laughs> ไอ้หนังคว่ำอ่ะ
คู่เลิฟ คู่เลิฟตลอนทัวร์
ไปด้วยกันไปไหนไปด้วยเราไปด้วยกันนะ
คู่เลิฟ คู่เลิฟตลอน
ท่านนายกอุ้ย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 
บู
โอ้โห บ๊อบบี้เห็นไหมแม่น้ำโขงเข้ามาเหมือนที่ท่านนายกบอก
ต้อนรับเลย
เข้ามาเข้ามาโอบเอาแล้วก็ไหลออกไปใหม่
น้ำตกธารทองอยู่ติดถนนเลยคุณผู้ชมครับเดินมาหน่อยเดียวก็ถึงแล้วนะครับแหมมาเจอความงามแบบนี้ตกตะลึงพึงเพลิดน้ำตกที่เห็นเนี่ยนะครับจะไหลลงสู่แม่น้ำโขงเบื้องหน้างดงามที่สุดบางคนเนี่ยเขาแหมมาเป็น family ครอบครัวนะเอาส้มตรงส้มตำ <laughs> ข้าวดงข้าวเหนียวมาปูเสื่อนั่งกินกันด้วยโอ้ยสนุกสนานอบอุ่นนะครับแต่ถ้าใครไม่ได้เตรียมอาหารมาไม่เป็นไรไม่ต้องร้องห่มร้องไห้ที่นี่เขามีอาหารให้หม่ำแบบอีสานบ้านเฮาเด้อ
อันนี้อะไรคะท่านนายกคะ
ข้าวปุ้นร้อน
บีบเส้นเอง
ครับบีบเส้นเอง
ฉันว่าเธอเหมาะมากที่จะไปบีบ
ทำข้าวให้แม่อีกแล้ว
แม่จ๋าบีบเส้นสดๆเลย
ค่ะ
แล้วน้ำล่ะ
ราดเองค่ะ
มีน้ำอะไรบ้าง
เขาเรียกน้ำแจ่ว
น้ำแจ่วคนปลาทูและอันนี้ก็คือน้ำปลาร้านัวนัวอ๋อชามเท่าไหร่คะ
ยี่สิบบาทค่ะ
ท่านนายกคนแถวนี้ชอบกินแบบนี้ไหมเยอะไหม
กินเยอะครับถือว่าเป็นอาหาร
นิยมนิยม
นิยม
นิยมเลย
เป็นอาหารจานด่วนก็ว่าได้เลย
เออ ไหน ไอคิดว่าบ๊อบบี้กินไม่ได้เผ็ด ใช่
ผมราดแม็กกี้เลย
ถ้าแม่มีลูกชิ้นปักกายสักหน่อยนะ
อร่อยเด็ด
อืมอืม อืมอร่อย อันนี้อันนี้จะเผ็ดๆเนาะ เส้นมันนุ่มๆเนาะ
แค่ขนมจีนอย่างเดียวคงไม่พอละครับช่วงหน้าเราจัดเต็มนะครับพี่บ๊อบบี้ต้องหม่ำเยอะๆนะเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปมุดถ้ำต่อ
คู่เลิฟตลอนทัวร์
ก่อนหน้านี้ พี เอ็ม บี ได้ปล่อยค่าธรรมเนียมข้ามเขตออกไปจากโลกแต่วันนี้เรายังไม่หยุดปล่อย ปล่อยค่าธรรมเนียมโอนเงินข้ามธนาคารออก